เนี่ยมันไม่ ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้แล้วทุกคนในสุดผมก็ได้ Thorn เลยครับโอ้โห ตายครับ
OpFor eliminated.
เยี่ยมก็โอเคนะผมว่าปืนมันก็โอเคอยู่สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ท่านอยู่กันในเกม Tom Clancy Rainbow Six Siege นะครับกับ Server Test นะครับ Year 6 Season 4 ครับ High Calibre ครับกับตัวละครใหม่ครับ Thorn นะครับ Thorn นะครับผมก็เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเปิดใจกันออกมาเลยนะเปิดตัวเปิดใจออกมาพร้อมกับปืนใหม่ด้วยนะครับผมในส่วนของ Thorn นะครับก็เรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในฝั่งของ ฝั่งป้องกันใช่ไหมฮะใช่ครับผมมีฝั่งป้องกันนะครับซึ่งปีนี้ก็เรียกว่าตัวละครผู้หญิงก็เรียกว่ามากันจัดเต็มมากๆเลยนะครับในส่วนของอาวุธของ Thorn นะครับก็จะมีในส่วนของอาวุธใหม่ล่าสุดครับ UZK50GL ครับหรือว่าเป็นเรียกว่า UC ก็ได้นะครับเพิ่งจะสามารถใส่ในส่วนของ Holographic ในส่วนของกล้องนะเป็นในส่วนของกล้องRed Dot นะเป็นคูณ1หมดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์นะก็จะมี Suppressor ชุดเก็บแสง Compensator Muzzle Brake ครับ4อย่างแล้วก็ในส่วนของคือไม่มีในส่วนของ ยิงไกลเนาะเพราะจริงๆ damage มันแรงมากแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้ง2 grip ครับทั้งเป็นแนวตั้งแล้วก็เป็น Angle Grip แล้วก็ Forward Grip เลยนะครับและสามารถติดเลเซอร์ได้ด้วยนะครับซึ่งปืนนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามี damage อยู่ที่44นะถือว่าค่อนข้างแรงนะสำหรับฝ่ายป้องกันมีปืนแรงๆอีกแล้วนะครับผมอัตราการยิง700ครับการเคลื่อนที่50ครับและน้ำหนักบรรทุก22ครับก็คือมีกระสุนทั้งหมด22นัดก็เรียกได้ว่าจะเป็นปืนที่อารมณ์คล้ายๆกับ P10 โรนินะครับของอารุณีแล้วก็มอสซี่นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ skin ปืนนะครับ skin ต่างๆนะครับก็สามารถไปดูได้ในแฟนเพจ BadnessGamer นะครับผมก็ลงเอาไว้แล้วนะครับในส่วนของ skin ปืนต่างๆนะจะเป็นปืนใหม่หรือว่าปืนอื่นๆในส่วนของ Year 6 Season 4นะครับก็ลองไปดูกันได้ก็ไปกดไลค์แฟนเพจกันไปด้วยนะครับทุกคนและในส่วนของปืนหนึ่งกระบอกครับ M870 นัดก็ได้เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่หลายคนบอกว่าเป็นปืนลูกซองโกงเนาะก็เป็นลูกซองที่อยู่ในส่วนของ Bandit กับ Jäger นะครับแล้วก็ในส่วนของปืนพกครับจะเป็น 1911 Tarkov นะครับเป็นปืนของ Maverick นั่นเองแล้วก็ C75 Auto นะครับที่เป็นปืนพกรัวนะครับและส่วนของอุปกรณ์นะครับก็จะมีในส่วนของโล่กำบังนะครับ Deploy Shield แล้วก็ Barbed Wire นะครับหรือว่าลวดหนามนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็น combo นะฮะในส่วนของ gadget ของนางนะครับก็จะเป็น gadget ที่มีชื่อว่า Razor Bloom Shell นะครับอุปกรณ์ขว้างที่ติดอยู่กับพื้นผิวนะครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆระเบิดอีล่าที่สามารถปาติดตรงไหนก็ได้แล้วก็เมื่อศัตรูเข้ามาใกล้ก็จะระเบิดนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของประวัตินะครับชื่อเต็มของนางนะครับบาริอาน่ากิฮานใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าชื่อเล่นทรอนนะครับอยู่หน่วย ORG ครับหน่วยรับมือเหตุฉุกเฉินนะซึ่งอายุของทรอนตอนนี้28นั่นเอง 28 <laughs> เองนะครับถือว่าน้อยนะแล้วก็ในส่วนของความสูงนี่คือสูงเกือบ190 เซนนะครับน้ำหนัก78กิโลในส่วนของประวัติก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับผมว่านางน่าจะเป็นสาวแกร่งอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจะเน้น เรียกว่าฝึกหนักนะครับพอดูจากรูปก็เรียกว่าโอ้โห45กิโลครับ3แผ่นก็ประมาณ150ตีไปว่า150โลครับ <laughs> ตีไปประมาณ130โลครับ <laughs> ที่ทอนดันนะฮะก็โอเคอยู่ก็ถือว่าหนักใช้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครใหม่ครับทรอนครับก็ในส่วนของปืนใหม่เนี่ยในส่วนของ UC เนี่ยผมยังไม่ได้ลอง test เลยเดี๋ยวผมขอลองไป test ในเกมก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปแย่งตัวละครกับคนอื่น โอ้มีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับไม่ใช่สีส้มแล้วล่ะเป็นสีแดงแล้วป่ะทุกคน นี่ในเซิร์ฟ test นะก็ไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟหลักหรือเปล่า โอ้การเลือกก็ค่อนข้างไวนะครับทรอนโอ้หน้าตาเลือกก็ถือว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับทุกคนเพราะในส่วนของเกมในส่วนของRainbow Six Year 6 Season 4เนี่ยก็มีการปรับในส่วนของหน้า UI เยอะพอสมควรนะฮะ โอเคไหนไปลองดูกันซิว้าวปรับ UI กันอีกแล้ว <laughs> ปรับกันบ่อยจริงๆโอเคครับผมนี่ก็คือปืนใหม่แล้วก็หน้า UI ใหม่นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับก็โอเคนะ โอเคฮะ ตี แล้วก็สามารถกดดึงได้ด้วยก็คือการทำงานเหมือนเดิมนะครับแค่ว่าในส่วนของการขยับการไม่การขยับดิการ control บังคับหน้าจอก็เรียกว่าแตกต่างพอสมควรอ่ะมาลองกันส่วนของปืนนี้ครับ UC ครับก็มีในส่วนของกระสุน23 นัดเนาะในรังเพลิง1นัดแล้วก็ magazine 22 นัดแล้วก็มีกระสุนสำรองให้ประมาณ7 magazine นะครับ คิดว่านะประมาณนั้น7 magazine เนาะ ก็ในส่วนของปืนนี้ครับมีคนบอกว่าเป็นปืนที่เขาบอกมาว่าเป็นปืนที่สามารถยิงทะลุได้ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะใช้ 0.50 แต่ลองยิงดูฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นัดนะครับ ประมาณสักเนี่ยประมาณสัก ประมาณ10กว่านัดครับก็สามารถยิงทะลุเป็นรูได้เลยนะฮะ reload นะฮะ เราลองยิงรัวกันบ้างดีกว่าเอาแบบลองยิงแบบไม่คุมดูนะว่ามันจะดีดขนาดไหนนะฮะ ไม่คุมนะฮะ ก็ถือว่าดีดเป็นเส้นตรงเลยตรงเลยครับนะฮะดูจากเส้นกระสุนนะครับ คือตรงขึ้นเลยนะครับไม่ได้ดีดซ้ายดีดขวานะเดี๋ยวผมขอลองคุมดู นะครับอ่ะลองคุมดูเอาแบบระยะเท่ากันดิ ลองคุมดูนะ ยิงจุดเดิมจุดเดียวกันนะฮะ ก็ค่อนข้างนิ่งเลยล่ะ <laughs> คุมจนผมลากเมาส์ลงข้างล่างเลยนะครับก็ถือว่าเป็นปืนนี้ค่อนข้างนิ่ง damage แรงด้วยนะครับผมในส่วนของ gadget กันดีกว่า นี่ครับ ก็เป็น gadget ใหม่ล่าสุดนะครับที่จะคล้ายๆในส่วนของ gadget ของอีล่านะครับที่สามารถโยนไปติดหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อทำงานก็ศัตรูต้องเดินมาเหยียบนะเดินมาใกล้ๆแล้วมันก็จะระเบิดนะก็จะมีเวลาจุดชนวนพอสมควรแหละนะครับก็สามารถหนีได้ก็ feeling เหมือนในส่วนของระเบิดของริเทโรของ Forest นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ก็สามารถปาไปไหนก็ได้นะครับปาหลบจุดต่างๆนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระเบิดที่น่าสนใจครับเพราะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะแน่นอนถ้าศัตรูเดินมาเหยียบนะฮะ ซึ่งในส่วนของปืนนะผมว่า ก็อาจจะไม่ดูไม่ค่อยรัวมากนะแต่ผมว่าดีดไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าคุมง่ายอยู่นะ เห็นไหมครับ แต่กระสุนน้อยหน่อยครับแต่ผมว่าโอเคครับเพราะว่ามันไม่ได้ลั่นเยอะมากไง ผมว่าโอเคนะกระบอกนี้น่าจะเป็นหนึ่งกระบอกที่อาจจะติด meta เลยก็ได้นะ เพราะว่าปืนค่อนข้างดีแม้ว่าอาจจะเจาะได้ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า1 magazine เนี่ยสามารถเจาะรูให้มองทะลุไปอีกฝั่งได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ magazine เดียวก็พอนะฮะ โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับปืนแล้วก็ในส่วนของ gadget เนาะเดี๋ยวเราไปลองเล่นในเกมกันครับก็ไปลองแย่งกันดูไม่รู้จะแย่งได้หรือเปล่าถ้าแย่งไม่ได้ก็ ก็ตามนั้นครับคือแย่งไม่ได้ฮะ <laughs> เล่นพื้นที่ทดสอบ มันจะเล่นโหมดอะไรเนี่ย โหมดใหม่แหละครับ เจอห้องแล้วครับ สรุปก็มันก็คือโหมดปกติปะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็นึกว่าเป็นโหมดใหม่แม่ ว้าว วิธีการดูก็โอเคนะ
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
เปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ ว้าว เจ๋งดีนะ โอ้ เดี๋ยวนี้ skin มันให้เห็นแล้วนะว่าเป็น skin สีอะไร ว้าว น่าสนใจนะครับ ดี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  ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ ผมว่า UI นี่โอเคนะ ซึ่งจริงๆผมบอกไว้ก่อนนะครับ แม้ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นตัวThorn ในเซิร์ฟ test นะ ผมก็อาจจะไม่ซีเรียสอะไรนะฮะ ถ้าทุกคนบอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าโอกาสจะสัมผัสมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ ทุกคนต่างแย่ง ไม่มี Thorn ที่ผมให้ตบอ่ะจริงๆนี่ไง
Drone has located a bomb.
Thorn เนี่ยเห็นเขาว่าในส่วนของการวางก็มีการวางแบบนี้ด้วยนะครับ ที่แบบเจาะรูแล้วก็วางนะครับ ก็น่าสนใจครับสำหรับตัวนี้ฮะ ไปครับผม คือ Thorn มันก็โยนระเบิดไว้ในห้องอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เป็นการทำให้ศัตรูเสียจังหวะเหมือนกันนะครับ ว้าว ปรับอะไรใหม่ก็ดีนะผมว่า
You have located a bomb.
ตรงนี้ก็น่ากลัวนะรู้ศัตรูมาหรือเปล่านะ มีคนเปล่า สวัสดีครับ ว้าว เหมือนยังเรียนฟอสอยู่เลยอะ <laughs> เหมือนที่ผมยังนี่เสียงเรียนฟอสอยู่เลยฮะ <laughs> แล้วก็ทำลายระเบิดสนุกสนานเลยครับทุกคน อ่ะ
You have dropped the defuser.
ผมขอโทษครับเพื่อนๆ ผมยิงเพื่อนเต็มๆเลยครับเมื่อกี้ เต็มๆหัวเลยครับ
The defuser has been recovered.
ไม่ตั้งใจนะ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิดนะ ระเบิดทำงานนะ <laughs> ยิงแม่นซะด้วย แล้วส่วนของกล้องตรงนี้ก็ขยับไปแล้วนะฮะ แต่ว่าต้องเป็นคนในนี่เท่านั้นนะ ต้องเป็นคน อุ้ยนาย ต้องเป็นคนบังคับเท่านั้นนะ ถึงจะขยับได้ รู้หนึ่งคนเพื่อน มันยิงมา สวย อ้าว อ๋อดาวตัวนึงครับ
OpFor neutralized. Mission successful.
โอเคครับ <laughs> โอเค อะไรวะเนี่ย จบแล้วปะ อ้าว ยังไม่จบเหรอ อ้าว นึกว่าจบแล้ว สลับแล้ว สลับฝั่งแล้ว เราจะมาหยิบทอนกัน ผมยิงหัวกระบาลเพื่อนหนึ่ง มันเมื่อกี้มันค้างหน้าโหลดอะทุกคน โอ้โหอะไรวะ จะเล่นซะหน่อยค้างหน้าโหลดเฉยเลย เล่นตัวอะไรดีอย่างเงี้ย <laughs> วอลคิรี่ปากล้องไปข้างนอกก็เรียกได้ว่าอยู่ได้แค่10 วินาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ร้องไห้ครับ เมนวอลคิรี่ต้องร่ำไห้ เล่นแต่ดับเบิลเลยก็ได้ครับ
Protect the bomb.
มา ไหนมาลองดูเพื่อนปา gadget หน่อยสิครับ เฮ้ยมีการโยน ง้อเห็นไหม สามารถโยนได้ในจุดที่แบบดีๆเลยนะครับ มีคนพิมพ์ว่าดีครับด้วย ใช่คนที่เล่นไม่ใช่ ถ้าใช่นี่ผมจะยิงมัน ผมโกรธแค้น <laughs> ขนาดเทียบแล้วกันขนาดมันมีอะไรนะ มีแบบขาวๆอ่ะ ไอ้นี่กรอบเพื่อนผมยังยิงเพื่อนได้อะเทียบแล้วกันนะผมเจ๋งขนาดไหน <laughs> อยู่ข้างบนฮะ ทุกคนต่างตามล่า เอ้า
OpFor, last operator standing.
เป็นผมที่ตายเฉยเลย <laughs> ไหนดูพี่ทออ้าว
OpFor eliminated.
ยังไม่ได้ดูใครเล่นเลยเดินโอ้โห เล่นต่อดีกว่าทุกคน so sad เลย ว้าวได้ด่านในส่วนของด่าน rework ด้วยนะครับเอา back ฝั่งกันนะว่ะทุกคน เฮ้ยมีแบนเหรอสรุปเล่นลานแรงเหรอครับเนี่ยมัน คือตอนผมเลือกตรงเนี้ยแล้วมันไม่โหลดมาหน้าเจ้าหน้าที่เว้ยคนอื่นก็แย่งตัวผมหมดเลยเว้ยเสียใจ เฮ้ยบอกครับผมไม่ซีเรียสนะได้ไม่ได้ก็ มันไม่ได้ครับผมทำไง <laughs> เล่นตัวอะไรดี เล่นแคปเวล่าดีกว่า ว้าวไหนดูเขาปาของกันดีกว่าครับเพื่อนปาตรงไหนเหรอผมจะมารอดูเพื่อนปา กับพื้นนี้เหรอ ว้าว ไหนครับมาดูดิเขาจะวาง laser boom หน่อยอ่ะ
OpFor has located a bomb.
<laughs> ทะลุอ่ะ
Be ready for assault.
เพื่อนบอกเอาเงาวุจา <laughs> บอกว่าหยิบไม่ได้ครับมือทอนสั้นเกินไปครับ
10 seconds remaining.
โอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ว่าผมก็เพิ่งดู
5 seconds left.
โอ้ห้องเปียโนเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยทำไมห้องเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อมันมีตรงนี้เข้ามาโอ้
Bomb located by OpFor.
เจ๋งดีครับ บอกเลยว่างงแน่นอนแล้วผมอยู่ตัวโลมาโหงงแน่นอนเลยอะไรวะเนี่ยอ๋อห้องนี้อ๋อทะลุห้องนี้โอเคครับ เขาไม่ขึ้นเหรอ โอ้ my god โดนนะแต่มันคือเขารู้ว่าผมอยู่แหละ เสียใจเลยอ่ะไหนดูคนอื่นเล่นดีกว่าดูพี่ทอนเล่นอ๋อพี่ทอนก็ติดเลเซอร์ด้วยนะ มีฟิลครับแต่ว่ายังนอนรอฮะไอ้ใจเย็น อ๋อใจเย็น โว้หมอและลูกซองด้วยแหละ โอ้โหลูกเขาเห็นเลเซอร์ไหมอ่ะโอ้พี่เขาก็ยังเดินมาให้ยิงนะฮะว้าสุดยอดจริง พี่ทอนเปลี่ยนจุดแล้วฮะเหมือนจะเสียงอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าครับน่าอยู่ข้างล่างครับผมว่าฟังจากเสียง แล้วโดดลงมาแล้วนะฮะโดนยิงไปไม่ตายครับ วิ่งขึ้นบันไดมาแน่นอนแล้วยิงเข้าไปสวยครับพี่ทอนของจริงครับ ดูเหนือเลยนะครับวันนี้15วิสุดท้ายครับมาแล้วฮะ
10 seconds left.
ขวามือครับเดินมายิงครับพี่ทอนเก็บไปครับ
1 OpFor remaining.
และอีกหนึ่งตัวน่าอยู่ตรงนั้นครับหรือเปล่าครับ
5 seconds to go.
ไม่รู้ครับเสียงเหมือนจะยังไงดีแต่ชนะครับ เรียบร้อยครับพี่โรดอ๋อ สวยงาม <laughs> สรุปผมไม่ได้เล่นมาดูครับเกมหน้าโหลดลองดูนะเดี๋ยวผมเลือกตัวละครให้ดูนะมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับมันจะแบบไม่ไป
Out of time.
เนี่ยมันไม่ ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้แล้วทุกคนในสุดผมก็ได้ Thorn เลยครับโอ้โห ถึงผมจะได้แล้วนะครับก็ในส่วนของ Thorn ผมว่าจะเน้นในส่วนของการแบบ ตั้งรับมากกว่านะแบบไม่วิ่งไล่อ่ะรอศัตรูเข้ามาแล้วก็ยิงดีกว่าสรุปเราไม่ต้องกดเลือกด่านฮะเปิดมาถึงกดเจ้าหน้าที่เลย นะครับ <laughs> ดีที่สุดครับ มาแล้วครับผมบอกเลยว่าโหลดนานมาก
Secure the area. Protected.
<laughs> คนอื่นโหลดนานนี่เราอยู่ห้องไหนเนี่ย ห้องปาร์ตี้โอเคไม่ทะลุกันแล้วนะ โอ้ตรงนี้มี reinforce ด้วยนะครับน่าสนใจ ต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักพักแล้วทุกคน <laughs> โอ้ตรงนี้เป็นจุดเดียวแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เข้าได้ทางนี้ ตรง นี้ล่ะไม่มีแล้วนะ
Advised, a bomb location has been compromised.
เข้าได้แค่ทางเดียวแล้วนะตรงนี้ก็เป็นค่อนข้างมุมอับนะเล่นได้อยู่
5 seconds to insertion.
ผมว่าผมวางนี่ดีกว่า
OpFor has located a bomb.
อย่างน้อยเขาเดินมา
Ready for hostile action.
คือเขาต้องหันไปมองอ่ะนะครับอีกอันหนึ่งก็ตรงนี้แล้วกันครับมันจะขยับไหมผมว่ามันขยับแน่เลยงั้นวางนี้ครับ ศัตรูเดินมาอีกอันหนึ่งวางนี้ครับมุมดี มี3ลูกเนาะ เปิดมาเพื่อนก็ตายแล้วฟินก้าว่ะ ได้อยู่ อย่างน้อยก็โอ้โหเพื่อน เราแบบนั่งนั้นเลยชิลเลยนะ มอนเทเหรอตัวโล่ว่ะ เพื่อนโล่เข้ามาเพื่อน ตัวปลอมว่ะ โอ้โหหามุมยิงยากจังเลยฮะ
15 seconds.
คือมัน แม่ผมก็นึกว่าไปอยู่จุดโอ้โหนี่เขานั่งเนียน
One friendly operator remaining.
ได้อยู่สุดท้ายแล้วเพื่อนโดนระเบิด
5 seconds remaining.
บึ้มเข้าไปหนึ่งทีแพลนว่ะ อ้าวอะไรวะเนี่ย
Mission critical. Bomb defuser activated.
อ้าว
Located the defuser. Destroy it.
อะไรวะ
Op.
<laughs> แล้วก็แก้อย่างนี้แหละครับ อ้าวแล้วอีกตัวไปไหนอะ What
You have disabled the bomb defuser.
เอ้า
Good work.
assist ทั้งนั้นเลย <laughs> วันนี้เกม
Mission successful.
assist ครับนี่ฮะกดไม่ต้องโหวตแล้วก็เลือกเจ้าหน้าที่ได้เลยครับเพื่อความรวดไวทันใจ อยากใส่ skin อะมี skin นะผมลองใส่ grip แนวตั้งบ้างดีกว่านะครับยังไม่ได้ลอง grip แนวตั้งเลย อาจจะนิ่งมากก็ได้นะเพราะว่าตอนแรกที่ผมลองเนี่ยมันเป็นในส่วนของ grip แนวนอนนะครับมาลุยกันต่อครับแก้ตัวคือเราเพิ่งเล่นเกมแรกครับตัวละครตัวนี้เมื่อกี้คือได้เล่นเกมแรกจริงๆนะครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ อาจจะแบบขอเวลา ทำความเข้าใจหน่อย <laughs> จริงๆระเบิดมันก็ไม่ได้ใช้อะไรนะผม ว่ามันต้องแบบอยู่จุดที่แบบ
Located a bomb. Protect it.
สำหรับ roamer อะไรอย่างงี้มากกว่านะ มันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะแต่อย่างผมมันก็ ด้วยความมันเป็นระเบิดอ่ะมันก็ถ้าไม่เข้ามาจุดจริงๆหรือว่าโดนทำลายก่อนก็จบ เพราะมันมองเห็นไง เพราะว่าดูจากระเบิดครับดูดิครับเนี่ยมันเห็นค่อนข้างชัดนะคือถ้าเดินมาอย่างเงี้ยแล้วหันไปปุ๊บเนี่ยมันก็มองเห็นเลยนะครับ
10 seconds left.
คือถ้าไม่โยนจุดเนียนจริงๆอ่ะก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับเอาตรงนี้หน้าต่างหายไปแล้ว
5 seconds to insertion.
แล้วก็ตรงนี้ไม่มีทางเข้าห้องแล้วนะโอเคตรงนี้ต้องปิดฮะ ยิงแกดเจิตเราแล้วด้วยว่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนถ้ามันยิงได้แล้วอ่ะ เห็นว่ายิงแกดเจิตไปก็โดนทำลายได้นะ บึ้มไปแล้วนะหนึ่งลูกครับ ได้ครับสวยครับเพื่อน อยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ไหนเพื่อนบนหรือล่าง เกือบอยู่ผมมาเกือบตาย เฮียหน้ากด skill อยู่ครับ ยิงหลอกไปก่อน
One OpFor remaining.
สวยครับตัวท้ายพี่เฮียหน้าละ เฮียหน้ากด skill ครับ ตายครับ
OpFor eliminated.
เยี่ยมก็โอเคนะผมว่าปืนมันก็โอเคอยู่งอกว่าได้ kill สักตัวผม <laughs> ยิงไม่โดนนี่ล่ะเฮ้ยแต่นิ่งอยู่นะปืนมันนิ่งอยู่นะ ผมจะเล่นฝั่งกันแล้วโดนแย่งทอนอีกแล้วโอ้โห คนดีคนเดิม คือเรายื้อกันมาเพื่อจะเล่นฝั่งกันใช่ไหมโอเค <laughs> ห้องซักรีดห้องเปียโนนะ เล่นอะไรดีครับ เล่นเจเกอร์ดีกว่าฮ่าฮ่า ไปเราจะวางอันนี้ตรงไหนดีเนี่ย <laughs> โอเค วางไหมครับ
You can stop worrying about grenades now.
ADS Don't worry about กระเด็นอ่ะอ้าวมีคนเขาเห่อกล้อง มีคนเขาเห่อกล้อง ตอนนี้กล้องสามารถยิงในส่วนของไอ้นี่ได้แล้วนะฮะ
ADS active in the setting.
เรียกว่าไงนะ เป็นเหมือน EMP นะครับผม ยิงได้แล้วนะ มีบั๊กซะด้วย อามารูเหรอครับ อ้าวโดนหัวเฉย น่าจะมีอีกนะ ยิงไปก่อนครับ ยิงไปโดนด้วย โล่ฟิวซะด้วยสิครับ ไม่เอาเพื่อน โอเคครับ ตายหนึ่ง ครับ ตัวท้ายฮะ
OpFor last stop standing.
โอเค ตรงนี้เคลียร์ฮะ โห ระเบิดตรงนี้ซะด้วย ดีจริง ปิดเลยแล้วกันครับ ไม่มาทางนี้ใช่ไหม <laughs> สวยครับ
OpFor eliminated.
เยี่ยชนะเลยครับทุกคน
Successful.
<laughs> งอ ตัวท้ายเป็นทรอนเก็บไปให้ครับผม ที่ฝั่งป้องกันครับ เอาฝั่งป้องกันรัวๆแล้วกันฝั่งบุกช่างมันนะโอเค นะครับ ก็โอเคนะ ได้เล่นทั้งเกมสองเกม <laughs> ก็มันก็เป็นตัวที่สนุกดีนะครับผม คือปืนมันดีแหละ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปก่อนนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มานี้แล้วกันนะสำหรับทรอนแล้วก็การเล่นตัวละครตัวอื่นนะครับในฝั่งป้องกันที่แบบเอามามองในส่วนของทรอนเนาะว่าแบบว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับโดยส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้แบบ gadget ไม่ได้ OP มากนะครับไม่ได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจหรือว่าเป็นตัวละครที่ฉันต้องหยิบมาเล่นนะแต่คือหยิบมาเล่นได้คือผมว่าปืนน่าจะเป็นอะไรที่โหดถ้าคือใครเล่นดีๆใครแม่นๆเนี่ยผมว่าปืนนี้เป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะสำหรับทรอนนะครับสำหรับยูซี่นะผมว่าปืนเนี่ยดีจริงๆนะครับแต่ส่วน gadget ผมว่ายังธรรมดาอยู่นะครับยังแบบไม่ impact พอในส่วนของ ที่แบบว่าต้องหยิบมาใช้เช่นแบบสุริยะเกตอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสุริยะเกตอาจจะมี impact มากกว่านะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับ ทรอนตัวละครใหม่นะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะถ้าเกิดมีข้อมูลใดผมพูดผิดพลาดไปนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ